สวัสดีครับ พี่ปั้นคนเดิมกับรายการคณิตวันละนิดตะแดนฮูเล่นะครับวันนี้จะมาสอนเป็น episode ที่ 9 แล้วนะครับ กับทฤษฎีบททวินาม ก่อนเรียนก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรทุกอย่างที่มันมีนี้นะฮะ อย่ากด unfollow อย่างเดียวก็พอ อ่ะ มาลุยเลย อันนี้เป็นอีกบทหนึ่งที่แบบว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่ว่าถ้าเรามี x กับ y หรือมีพจน์หน้าพจน์หลังนี่นะบวกกันอยู่หรือลบกันอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วยกกำลัง n เนี่ยค่าแต่ละพจน์จะหน้าตาประมาณไหน ซึ่งอันเนี้ยเราจะไปเจอมันอีกทีหนึ่งในบท การแจกแจงความน่าจะเป็นด้วยจริงไหมที่มันเป็นแบบโอกาสสำเร็จกับล้มเหลว binomial เนาะจะมีใช้ตรงนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงก็เลยอ่ะวันนี้มาสอนกันหน่อยแล้วกัน คือปกติเวลาเราเจอ x บวก y นี่นะ มันก็มีกำลัง n อย่างนี้เนาะสมมุติแบบอ่ะ x บวก y กำลังศูนย์กันเลยคือลูกถ้ากำลังศูนย์มันก็ได้1จริงไหม แต่ถ้าเกิด x บวก y กำลัง1เขียนตรงนี้เถอะมาหน่อยก็ได้ x บวก y กำลัง1กันเลยคือลูก x บวก y กำลัง1ก็จะกลายเป็น x บวก y เฉยๆ แต่ถ้าเกิด x บวก y กำลัง2ถ้าลองคูณดูเนาะมันจะเป็น x กำลัง2บวก 2xy บวก y กำลัง2ไล่อย่างนี้นะแต่ในทางกลับกันถ้าเกิด x บวก y กำลัง3ถ้าลองคูณดูนะอันนี้ว่างๆไปลองคูณดูเล่นๆนะมันจะได้ x กำลัง3บวก 3x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2ไปลองคูณดูแล้วกันนะพี่คงไม่ได้มาคูณให้ดูแต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยมันคูณแล้วมันได้แบบนี้จริงๆไม่ได้โม้นี่แบบนี้นะสังเกต สัมประสิทธิ์มันเป็นยังไงรู้ป่ะสัมประสิทธิ์ของมันคือเลขที่มันอยู่หน้า x หน้า y เนี่ย ตอนที่ x บวก y กำลัง0เนี่ยฉันจะมีเลข1ตัวเดียว นี่ พอเป็น x บวก y มันคือ 1x 1y เว้ยมันมีแต่เลข1โย่เลข1อย่างนี้เลยนะครับเอาเบี้ยวนิดนึงเอาไปอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บพอมาดูตรงนี้เอ๊ะพี่มันเป็น1 2 1หรือเปล่าพี่อ่ะถูกต้อง1 2 1แต่พอมาเป็นสัมประสิทธิ์ตรงนี้เอ๊ะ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 มันจะเป็น1 3 3 1โอ้ เอ๊ะมันคือยังไงวะ สังเกตดีๆนะ เลขตรงนี้เกิดจากข้างบน2อันบวกกัน อันนี้เกิดจากข้างบน2อันบวกกัน มันจะเป็นงี้เลยและตัวต่อมานะคือริมสุดซ้ายสุดขวาสุดจะเป็นเลข1ยืนพื้นอยู่แล้วมันจะเป็นกรอบข้างนอกเลยเนาะแต่ตัวพวกนี้1กับ3รวมกันได้4 3กับ3รวมกันได้6ใช่ไหมตึ๊บตึ๊บ6ตึ๊บตึ๊บ4ตึ๊บตึ๊บก็4อีกคือสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเป็นงี้เลยอันนี้สำหรับ x บวก y กำลัง4เนาะ ซึ่ง x บวก y กำลัง4เนี่ยมันก็จะ ไล่ไปเรื่อยแหละมันก็เป็น 1x กำลัง4บวกตึ๊ด 4x กำลังแล้วก็บวก6แล้วก็บวก4แล้วก็บวก1ประมาณนี้เนาะ เลขมันจะเป็นตามนี้เลยซึ่ง อยากจะบอกน้องๆว่ามันแอบมี pattern ของมันอยู่มันแอบมี pattern ของมันอยู่นะ คืออย่างนี้กำลังศูนย์ก็ไม่ต้องคิดแล้วมากมันคือเหมือนศูนย์เลือกศูนย์ตรงนี้สังเกตตัวเลขนะตรงนี้มันเหมือนศูนย์เลือกศูนย์ ตรงนี้เป็นเหมือน 1 เลือก 0 ตรงนี้เป็น 1 เลือก 1จำ CNR ได้ไหมพี่ไม่รู้น้องจำได้หรือเปล่าวะจำได้ไหมเนี่ยจริงๆมี episode หนึ่งพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวทวนให้นิดนึงก็ได้อย่างตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ2เลือก 0อันนี้คือ2เลือก1แล้วตัวนี้คือ2เลือก2เลขมันจะลงตัวพอดีเลย ถ้ากำลังอะไรก็แล้วแต่จะเป็นตัวนั้นเลือก0เลือก1เลือก2อย่างอันสุดท้ายเนี่ยอันสุดท้ายดูนะ อย่าง1ตัวเนี้ยมันกำลัง4ถูกปะกำลัง4นะสัมประสิทธิ์มันตัวแรกจะเท่ากับ4เลือก0ตัวนี้จะเท่ากับ4เลือก1เป็นงี้พอดีเลย ตัวนี้ก็จะเป็น4เลือก2ตัวนี้ก็จะเป็น4เลือก3ตัวนี้ก็จะเป็น4เลือก4วู้ฮูมายาวๆอย่างนี้เลยนี่ โอเคปะ4เลือก1เลือก2เลือก3เลือก4แบบยาวๆเลยอะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยลูก เนี่ยมาเป็น pattern เลยลูก โอเคปะ และไอ้เลือกเนี่ยไม่รู้จำได้ไหมเนาะมันจะมีสูตรอยู่อ่ะทบทวนให้นิดนึงก็ได้อ่ะเผื่อลืม มันจะมีสูตรอยู่เขาเรียกว่า CNR ใช่ปะหรือจะเขียนเป็น NR อย่างนี้ก็ได้มันจะออกมาเป็น n fact ส่วนด้วย r fact แล้วก็ n ลบ r fact จำได้ไหมอันนี้ทวนให้เนาะสำหรับตัวเนี้ยอย่าง4เลือก0ก็4 fact 0 fact แล้วก็4ลบ0 fact 4เลือก2ก็เป็น4 fact ส่วนด้วย2 fact แล้วก็4ลบ2 fact ประมาณนี้ นะครับก็อันนี้ไปทวนเอาเองนะถือว่าอยู่คนละส่วนกับบทนี้นะสัมประสิทธิ์มันจะเป็นอย่างนี้ถูกปะ สัมประสิทธิ์เลขนี้เลยนะถ้ามีตัวต่อไปเดาได้ไหมว่าเป็นเลขอะไร อันนี้ริมสุดก็1 1กับ4ได้5 4กับ6ได้10 6กับ4ได้10 4กับ1ได้5แล้วนี่ก็1เนาะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น5เลือก0 5เลือก1 5เลือก2 5เลือก3 5เลือก4แล้วก็5เลือก5และผลบวกตรงนี้นะดูดีๆตรงนี้คือ2กำลัง0ตรงนี้เป็น2กำลัง1ตรงนี้รวมกันได้2กำลัง2ตรงนี้รวมกันจะได้2กำลัง3ตรงนี้รวมกันจะได้2กำลัง4พอดีเลยเห็นว่าเลขมันมีความแบบ เป็นพีระมิดประมาณนี้อยากจะบอกว่าสัมประสิทธิ์มันมี pattern ดูตามนี้นะย้ำคำแรกก่อนคือสัมประสิทธิ์มันมี pattern เวลาแบบเอา x บวก y หรือตัวหน้าบวกตัวหลังเอาจริงเป็นตัวอะไรก็ได้นะลูกสัมประสิทธิ์มันมี pattern และลักษณะของการยกกำลังนะลูก อย่าง x บวก y กำลัง4นะลูกเทคนิคในการทำง่ายๆเลยคือเริ่มต้นมาเนี่ยจะเป็น 1x กำลัง4ก่อน อีนะเลข1เนาะต่อมาจะเป็น4ใช่ไหม มันจะเป็น4ลูกแล้ว x จากกำลัง4จะเหลือกำลัง3แล้ว y จะขึ้นมากำลัง1หลักการนะ ตัวหน้าลดดีกรี1ตัวหลังเพิ่มดีกรี1มันจะสลับกันไปเรื่อยๆมันจะเป็นแบบนี้จริงๆถ้าไม่เชื่อน้องลองเอา x บวก y คูณ x บวก y คูณ x บวก y คูณ x บวก y 4อันซึ่งพี่ก็เคยพิสูจน์มาแล้วแล้วก็จริงด้วยแม่งตรง <laughs> คือยากกว่าเดิมอย่าไปพิสูจน์ลูกนะดูพี่ไปดีแล้วแต่ถ้าอยากพิสูจน์ทำได้ไม่เป็นไรไปลองทำเองที่บ้านพี่ไม่ทำให้ดูนั่นละนะจ๊ะโอเคไหม4เลือก2นี้มันก็จะได้6ถูกมาลูกก็จะเป็น 4x กำลัง2 y กำลัง2ถูกไหมลูก มันก็คือจะลดตัวหน้าไป 1 เพิ่มตัวหลังไป1อ่ะตัวต่อมาเป็นไงลูก 4 ตัวต่อมาก็ 1 อีกจาก x กำลัง2เหลือ x กำลัง1แล้วเว้ย y ขึ้นมาเป็นกำลัง3เห็นไหมเหมือนตัวหนึ่งก็ค่อยอ่อนกำลังตัวหนึ่งก็ค่อยแข็งแกร่งขึ้นนี่มันจะสลับกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ 1 ตัวนี้เป็น y กำลัง4เลยจะไม่เหลือ x ใดๆแล้ว x บวก y กำลัง4จะได้จังซี่เลยลูกบอต้องถอนแล้วลูกนี่ทฤษฎีบททวินามประมาณนี้โอเคปะนี่เลยตะแดนโอเคไหมเป็นตามนี้นะ ไหวไหมไหวไหมมันก็เลยมีสูตรว่า tr บวก1นี่ tr บวก1 r คือเป็นเหมือนกับพจน์ที่แล้วกันเนาะเริ่มต้นเนี่ยพจน์ที่1 r เป็น0เดี๋ยวพี่ไล่ออกมาอย่างนี้นะเหลือที่ไว้หน่อยดีกว่าพจน์ที่1เนี่ย r เป็น0พจน์ที่2 r เป็น1อันนี้ r เป็น2 r เป็น3แล้วจบที่ r เป็น4คือสุดท้ายกำลัง4ต้องมีตั้งแต่ r เป็น0ถึงเป็น4วิธีมองง่ายๆนะกำลัง4มี5พจน์กำลัง5มี6พจน์อย่างนี้นึกออกไหมมี x พจน์ไอ้พูดผิดยกกำลัง x จะมี x บวก1พจน์มันจะเกินไป1เสมออ่ะคราวนี้ tr บวก1เนี่ยเขาบอกว่าสูตรของมันคือมันจะเป็น n เลือก r n เลือก r นะแล้วก็ x กำลัง n ลบ r แล้วก็ y กำลัง r อันนี้คือสำหรับตัวที่มันเป็น x บวก y ยกกำลัง r นะประมาณนี้นะ x บวก y กำลัง r เนี่ยมันต้องพูดว่าไงดีวะพจน์ที่เป็นค่าของแต่ละพจน์ที่เขียนอย่างนี้ดีกว่าเป็นค่าแต่ละพจน์ค่าของแต่ละพจน์เวลาเป็น x บวก y กำลัง r เนี่ยค่าของแต่ละพจน์จะเป็นแบบนี้ถ้าหาพจน์ที่1 r เป็น0พจน์ที่2 r เป็น1พจน์ที่3 r เป็น2โอเคปะสมมติโจทย์บอกจงหาพจน์ที่5สิเราก็จะแทน r เป็น4โอเคปะได้ไหมและตรงนี้มันจะเป็น n เลือก r n ก็คือยกกำลังอะไรก็ตามนะตรงนี้ n เลือก r ตอนนี้ก็จะเป็น4เลือก0อันนี้ก็จะเป็น4เลือก1ถูกไหมอย่าง6นี่คือ4เลือก2เพราะ r เป็น2อย่าง4ตัวนี้4เลือก3ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น4เลือก4มันจะไล่เป็นตามนี้เลยเนี่ย pattern ของตัวมันก็จะเป็นอย่างนี้โอเคปะอ่ะทวนอีกรอบนึงนะทวนอีกรอบนึงนะสมมุติว่าตรงนี้ยกกำลัง8ยกกำลัง8นะสัมประสิทธิ์ก็จะเป็น8เลือก0 8เลือก1 8เลือก2 8เลือก3 8เลือก4 8เลือก5 8เลือก6 8เลือก7 8เลือก8จบเลยไม่มี8เลือก9แล้วลูกโอเคนะทั้งหมด9พจน์ทั้งหมด9พจน์โอเคปะแล้วก็จะเป็น tr บวก1สมมติหาพจน์ที่5แทน r เป็น4โอเคปะถ้ายกกำลัง8จะมี9พจน์สัมประสิทธิ์ก็จะเป็น8เลือก0ต่อมา8เลือก1 8เลือก2จนถึง8เลือก8โอเคปะไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยและเจ้า x บวก y กำลัง r เนี่ยนะเวลาออกมาเนี่ยถ้าเกิดไล่จนครบเนี่ยเขาบอกว่ามันจะได้เท่ากับซิกมา r เท่ากับ0ถึง n แล้วก็ n เลือก r แล้วก็ x กำลัง n ลบ r แล้วคูณกับ y กำลัง r นี่ซิกมาคือผลรวมเนาะมันคือการรวมอย่างเงี้ยทุกพจน์เข้าด้วยกันตั้งแต่การแทน r เป็น 0 จนถึง r เป็น n ถ้ายกกำลัง 4 ก็คือแทน r เป็น 0 1 2 3 4 ก็คือ 5 ตัวนี่ประมาณนี้ พอไหวไหม และตรงนี้ x กำลัง n ลบ r กับ y กำลัง r คืออะไร ยิ่งพจน์เยอะ r ยิ่งเยอะจริงไหมเริ่มต้น r เป็น 0 ก่อนเริ่มต้น r เป็น 0 ก็ไม่มีอะไร x จะยกกำลัง n คือ x จะโดดเด่นแข็งแรงนึกออกไหม เสร็จพอพจน์ต่อมา x จะค่อยๆอ่อนกำลังลงตัวหน้าก็ค่อยลดดีกรีทีละ1แล้วตัวหลังอัปเกรดขึ้น1ตัวหน้าลด1ตัวหลังเพิ่ม1อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโอเคไหมหลักการคือเป็นประมาณนี้เนี่ยคือแค่นี้จบแล้วนะทั้งบททฤษฎีบททวินามในการที่แบบจะหาพจน์เท่าไหร่เนี่ยมันสามารถทำแบบนี้ได้เลย สมมติน้องไปเจออันนี้แล้วกันนะx บวก y กำลังอะไรดีกำลัง8ก็ได้ อ่ะ x บวก y กำลัง8นะ จงหาพจน์ที่5ดีไหม จงหาที่คิดสดๆเลยนะ พจน์ที่5ทำไงดีลูกถ้าอยากหาพจน์ที่5ถามเล่นๆก่อนพจน์ที่5 r เป็นเท่าไหร่ครับจำได้ไหมมันเป็น tr บวก1เนาะให้จับ r บวก1ได้5แปลว่า r เป็น4เนาะ มันคือ t5 พจน์ที่5คือ t5 ลูก t5 คือ r บวก1ได้5แปลว่า r เป็น4อ่ะถ้า r เป็น4เข้าสูตรเลยลูกมันจะเป็น n เลือก r เนาะข้อนี้ก็จะเป็น8เลือก4ก่อนถูกไหม r ต้องเป็น4นะ r เท่ากับ4นะครับโอเคปะ แล้วก็พจน์ที่5ใช่ไหม r เป็น4มันจะเป็นตัวหน้าคือ x x กำลัง n ลบ r ก็คือกำลัง8ลบ4แล้วก็ y กำลัง r คือ y กำลัง4เลยอย่างเงี้ย เอาใหม่นะตามสูตรนี้นะอยากให้เข้าใจที่มาที่ไปก่อนนะคือมันจะเป็น n เลือก r ตามสัมประสิทธิ์ตรงนี้เนาะนึกออกไหม พจน์แรก r เป็น0ก็จะเป็น n เลือก0พจน์ที่2 r เป็น1ก็ n เลือก1และ n เลือก2จนถึง n เลือก n แล้วก็ตอนแรกเริ่มต้นมา x จะยกกำลังหนักสุดก่อนเลยเพราะ r เป็น0และค่อยๆอ่อนกำลังลงแล้ว y ค่อยๆ เข้าใจปะมันจะค่อยๆอ่อนแล้วอันนึงเพิ่มนึกออกปะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย พจน์ที่5ก็ตามนี้เลยเนี่ยได้ละ แต่ถ้าเกิดเป็นพจน์ที่6ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น5ตรงนี้เป็น5ตรงนี้เป็น5แค่นั้นเองโอเคปะคือขึ้นกับตัวเนี้ยว่าน้อง r เป็นอะไรนี่น้อง r น้อง r น้อง r โอเคปะ อย่างข้อนี้8เลือก4ได้เลยลูก แอบทดหน่อยดิแอบทด8เลือก4คือ8 fac r fac คือ4 fac n ลบ r ก็4 fac ตัดเลขที่ตัดเลขคือ8 7 6มันตัดง่ายซะยิ่งกว่าตัดใจ4 fac ก็4 3 2 1เลย ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยแล้วมันก็จะตัดกัน4 2 8เรียบร้อย3เหลือ2 3กับ6เหลือ2 7 5 3 5คูณ2โอ้โหแถวบ้านเลข70เนี่ยลบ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 แอบทด70นะฮะมันก็จะกลายเป็น70 x กำลัง4 y กำลัง4เชื่อไหม เชื่อเธอ เชื่อเธอโอเคป่ะประมาณนี้นะพอได้ไหมเวลาจะหาพจน์ที่5อะไรอย่างงี้เนาะไปลองทำดู แถมอีก อยากให้เข้าใจจริงๆคือเวลากระจายออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยลูกอันนี้เขียนไล่พจน์เนาะถ้าเกิดจะเขียนทุกพจน์นะก็คือแทนแต่เป็น0ตรงนี้0ตรงนี้0แล้วก็เป็น1อันนี้1นี่1แล้วก็อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2ไปเรื่อยๆจนถึงอันนี้8อันนี้8อันนี้8เข็ดปะ คือมันจะมี9พจน์อ่ะแถมเผื่อให้มันยากขึ้นมานิดนึงสมมติน้องไปเจอ x บวก 2y ยกกำลัง7ก็ได้แล้วก็ หาพจน์ที่3ก็ได้ ยังไม่ต้องอะไรมากแค่พจน์ที่3นี่กำลัง7นะ ถ้าพจน์ที่3มันคือ t 3ถูกไหม t 3แปลว่า r ต้องเป็นอะไรลูก2เนาะไม่ต้องถามไม่มีรอบสดโอเคปะมีพี่ปั้นคนเดียว มีเสียงตอบกูวิ่งนะเว้ยเอาจริง <laughs> ตอบ2ใครตอบกูไปแล้วลาก่อย <laughs> บายบายพจน์ที่3คือ r เป็น2นะลูกนั่นคือน้องของพ่อไม่ใช่คนละ r พาม <laughs> อยู่คนเดียวยังเล่นมุกได้อะ7เลือก2นั่นเองนะฮะเพราะพจน์ที่3คือ r เป็น2เนาะมันคือตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวนี้ r เป็น0ตัวนี้ r เป็น1ตัวนี้ r เป็น2โอเคปะ และก็เหมือนเดิมตัวหน้าคือ x กำลัง n ลบ r ก็คือกำลัง7ลบ2เนาะเพราะพจน์ที่3คือ r เป็น2จำได้ไหมอ่ะทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ r เป็น2 r เป็น2แล้วก็ y ตัวหลังนี่พอดีไม่ใช่ y เฉยๆเป็น 2y ลูก กำลัง r เลยลูกก็คือกำลัง2นี่เลยนี่ โอเคไหม7เลือก2คิดให้ได้ป่าวะ7แฟกส่วน2แฟก5แฟกเนี่ยเนื้อไหม7ลบ2ตึ๊บๆเหลือ7คูณ6 7คูณ6หาร2แฟก21มันก็จะได้เป็น21คูณ x กำลัง5แล้วก็ 2y กำลัง2ก็จะเป็น 4y กำลัง2จริงไหม นี่อย่างนี้เลยนะตามนี้เลยนะ มันก็จะเป็น21คูณ4ก็คือเท่ากับ84 x กำลัง5 y กำลัง2เป๊ะเลยลูกถ้าว่างๆไปนั่งเขียนดู ไปลองทำดูนะ โอเคไหม ไม่ยากเนาะ บางคนบอกพี่ปั้นแล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนเป็นลบอะพี่ 2x ลบ 3y อย่างเงี้ยเป็นงี้เพิ่มความโหดนะ 2x ลบ 3y กำลัง2เนี่ย แล้วกำลังแบบกำลัง6ก็ได้อะ จงหาพจน์ที่เราดี หาพจน์ที่อะไรดีวะช่วยคิดดิ หาพจน์ที่4ก็ได้อะลองทำดูเอ้ยใครถึงตรงนี้ ถ้าอยากลองทำเองนะกดหยุดแล้วทำเองเลย อย่างกรณีนี้กำลัง6 n เป็น6เนาะอ่ะกดหยุดแป๊บนึงไปทำเอง โอเคกลับมาฟังเฉลยกันนะครับ อ่ะสวัสดีครับหลังจากเบรกกันไปเรียบร้อยเรามาฟังเฉลยกันมึงเบรกไปตอนไหนวะ ถ้าพจน์ที่4แปลว่า r ไปเลยครับ t 4เนาะ t 4เอ้ย t 4 r เป็น3ลูกมันคือ t 4ดึกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเกือบเช้านะ t 4เนี่ย เฮ้ยนั่นมันตี 4อันนี้ <laughs> มุกอะไรวะ นี่ดีไหม T5 นี่โอไก่ขันเลย T5 พอ T4 เนี่ยแปลว่า R เป็น3จริงไหมลูก พอ R เป็น3นี่เราก็ใส่เข้าไปเลย6เลือก3ถูกปะเพราะมันคือ n เป็น6เนาะ6เลือก3แล้วตัวหน้าเป็น 2x กำลัง n ลบ r ก็เป็น6ลบ3แล้วก็ y กำลัง r ก็คือลบ 3y มาทั้งลบเลยนะมันเป็นลบ 3y กำลัง2ใช่ป่ะมันไม่ใช่บวกนะดึงลบมาด้วยแล้วก็ยกกำลัง3เช่นกันโอเคปะ r เป็น3มาจากตรงนี้ลูก r เป็น3 r เป็น3 r เป็น3อุ้ยเข้มไปปะวะ เข้าใจป่ะเนี่ยต้องการให้รู้ว่า r เนี่ยมันไปกระทบตรงไหนลูก และเราก็โซโล่เลยแปลว่าก้อนนี้กำลังจะยกกำลัง3นี่ก็ยกกำลัง3อ่ะจัดไป6เลือก3ได้อะไรขออนุญาตคิดให้นะลูกไปคิดเองที่บ้านลูกถ้าไม่เชื่อ20ลูก20 2x ยกกำลัง3ก็คือ 2x คูณ 2x คูณ 2x มันย่อมเป็น 8x กำลัง3จริงไหม เสร็จคราวนี้ลบ 3y กำลัง2ลบ 3y กำลัง2คือลบ 3y กำลัง2คูณลบ 3y กำลัง2คูณลบ 3y กำลัง2ลบ3 3ตัวเป็นลบ27ก่อนลูกจาก y กำลัง2คูณไป3รอบเป็น y กำลัง6จริงไหม y กำลัง2 y กำลัง2 y กำลัง2 3ตัวมันยอมได้กำลัง6จริงไหม โจเรียบร้อย ลองดูนะนี่สอนแบบละเอียดละเอียดไปเลย มันก็จะได้สัมประสิทธิ์เท่าไหร่วะเฮ้ยอันนี้เท่าไหร่วะ27คูณ <laughs> คือเลขลบ27คูณเลขเยอะอะขี้เกียจคูณ ลบ27คูณ160ป่ะ เอ้ยเดี๋ยว27คูณ160 4,320 เยอะก็เลยวะ แต่งสดๆเมื่อกี้ก็อย่างนี้แหละลบ 4,320 แล้วก็ x กำลัง3คูณ y กำลัง6จบนี่ได้ละพจน์ที่4โอเคปะ เดี๋ยวนี้จะไปต่อยอดนิดหน่อยนะในการแจกแจงความน่าจะเป็นฝากเอาไว้ด้วยเป็นบทเล็กๆที่แบบในแพทยังไม่เคยเห็นออกเลยเคยออกในสามัญอยู่ 2-3 ครั้ง 2 ครั้งมั้งรู้สึกนะฝากไว้ด้วยนะ คือถ้าเกิดรู้เนี่ยชีวิตก็จะง่ายขึ้นว่าหลักการในการหาแต่ละพจน์มันเป็นอย่างไรเอาฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะเข้าใจแล้วแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ส่งคลิปนี้เพื่อนๆดูด้วยนะติวฟรีนะลูกเป็น episode ที่ 9 แล้วกับทฤษฎีบททวินามเย่คือไม่ค่อยเห็นใครมาสอนบทเนี้ยก็เลยอยากมาสอนหน่อยละกันแล้วเด็กงงกันเยอะ อ่ะจบแล้วครับบ๊ายบาย